ต่อมาข้อ สิบเอ็ด วิทยากู้เงินจากธนาคาร สองแสน บาท วิทยากู้เงินจากธนาคาร สองแสน บาท เพื่อนำไปดาวน์ห้องชุดห้องหนึ่งเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกศูนย์ และชำระคืนในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกหนึ่ง ธนาคารคิดดอกเบี้ยแบบคงต้นในอัตรา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จงคำนวณ หาดอกเบี้ยที่จ่ายให้กับธนาคาร อ่า มาดูมีแบบไหนบ้าง หนึ่ง คิดดอกเบี้ยแบบธรรมดาและนับวันแท้จริง สอง คิดดอกเบี้ยแบบธรรมดานับวันกับประมาณ คิดดอกเบี้ยแบบแท้จริงและนับวันแบบแท้จริงและกะประมาณ คือเราจะต้องนับวันแบบทั้งแท้จริงและนับวันแบบกะประมาณ อ่า มานับวันกันเลยค่ะ ครูเริ่มที่ปี หกสิบ เนาะ อ่ะ อันนี้นับวันแท้จริงก่อน นับวันแท้จริง ปี หกสิบ เนาะ ปี หกสิบ เริ่มจากกรกฎาถูกไหม กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา และก็ธันวา อ่ะ ปี หกหนึ่ง ล่ะ ปี หกหนึ่ง ปี หกหนึ่ง ก็มี มีนา เอ้ย มกราก่อนเนาะ มกราถึงมีนา มกรา กุมภา แล้วก็มีนา อ่ะ แบบแท้จริง เขาบอกว่าวันที่ เจ็ด กรกฎาคมถูกไหม เจ็ด กรกฎาคมถึงวันที่เท่าไหร่คะ สามสิบเอ็ด เนาะ หนึ่ง กรกฎาคมมี สามสิบเอ็ด วัน สามสิบเอ็ด ลบเจ็ด เป็น ยี่สิบสี่ อ่ะ สิงหามีกี่วัน สามสิบเอ็ด กันยา สามสิบ ตุลา สามสิบเอ็ด พฤศจิกา สามสิบ ธันวา สามสิบเอ็ด มกรา สามสิบเอ็ด กุมภาปี หกหนึ่ง ปีนี้มีกุมภากี่วันคะ ยี่สิบแปด วัน เพราะปี หกสาม หกเจ็ด เนาะ ที่มี ยี่สิบเก้า วัน อ่ะ มีนาคมนับวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ ก็คือมี ยี่สิบ วัน อ่ะ รวมกันดูซิมีกี่วัน รวม สองร้อยห้าสิบหก วัน โอเคนะ แบบแท้จริง สองร้อยห้าสิบหก วัน อ่ะ เรามาคำนวณเลย คิดดอกเบี้ยแบบธรรมดา สูตรคิดดอกเบี้ยคืออะไรนะ I เท่ากับ P คูณ R คูณ T I เท่ากับ P คือเท่าไหร่ สองแสน บาท กู้เงิน สองแสน R คือเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดสอง ส่วนร้อยถูกไหม R คือ หนึ่งจุดสอง ส่วนร้อย หรือก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งสอง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ที่ล่ะ ที่วันแท้จริงกี่วันคะ สองร้อยห้าสิบหก วัน และ คิดดอกเบี้ยแบบธรรมดาปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบ วัน อ่า คำนวณเลย เครื่องคิดเลขเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบหก หาร สามร้อยหกสิบ เนาะ เท่ากับ เท่านี้แล้วก็คูณ สองแสน แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง รวมเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกบาทจุดหกเจ็ด อ่า นี่คือคำตอบ นี่คือคำตอบของข้อนี้นะคะ อ่ะ ต่อมา เขาบอกว่าคิดดอกเบี้ยแบบธรรมดาและนับวันแบบกะประมาณ อ่า นับวันแบบกะประมาณยังไม่ได้นับเลย คำนวณเลยแล้วกัน นับวันแบบ กะประมาณ เดือนหนึ่งจะต้องมีกี่วันคะ สามสิบ วัน อ่า มันเริ่มจากวันที่เท่าไหร่นะ เขาบอกว่า เจ็ด กรกฎาคม หกสิบ ถึง ยี่สิบ มีนา หกหนึ่ง อ่ะ ปี หกสิบ ก่อนเนาะ เริ่มที่เดือนกรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา แล้วก็ธันวา อ่ะ ปี หกหนึ่ง ก็เป็นมกรา กุมภา แล้วก็มีนา กรกฎานับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่เท่าไหร่คะ แบบกะประมาณมี สามสิบ วัน อ่า สามสิบ ลบเจ็ด เป็น ยี่สิบสาม เดือนสิงหาล่ะ สามสิบ ทุกเดือนตรงนี้จะมี สามสิบ วันแล้วถูกไหม แล้วเดือนกุมภามีกี่วันคะ สามสิบ วันเหมือนกัน อ่ะ มีนาคมคิดวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ ก็สรุปมีกี่วัน ยี่สิบ วัน รวมแล้ววันแบบกะประมาณมีกี่วันคะ สองร้อยห้าสิบสาม วัน อ่า เรามาคำนวณเลย I เท่ากับ P คูณ R คูณ T ถูกไหม I คือดอกเบี้ยที่อยากทราบ P คือเงินที่เขากู้ถูกไหม สองแสน บาท คูณกับ R คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง เมื่อกี้ T คือนับวันกะประมาณได้กี่วันนะคะ สองร้อยห้าสิบสาม วัน คิดดอกเบี้ยแบบธรรมดาปีหนึ่งต้องมี สามร้อยหกสิบ วัน อ่า เราก็คำนวณเลย กดเครื่องคิดเลข สองร้อยห้าสิบสาม หาร สามร้อยหกสิบ ถูกไหม คูณ สองแสน คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ก็จะได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหกจุดหกเจ็ด บาท อ่า ต่อมาข้อที่สาม คิดดอกเบี้ยแบบแท้จริงและนับวันแบบแท้จริง เมื่อกี้เรานับวันแบบแท้จริงมาแล้วถูกไหม เราก็ไม่ต้องนับวันแล้ว เดี๋ยวเราใช้เลย I เท่ากับ P คูณ R คูณ T P คือเท่าไหร่นะ สองแสน R คือเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง T คือเท่าไหร่นะ เมื่อกี้นับวันแบบแท้จริงคือเท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบหก เมื่อกี้หน้าที่แล้วเนาะ เราคิดแล้วว่าได้ สองร้อยห้าสิบหก ตรงนี้นั่นเอง ได้ สองร้อยห้าสิบหก วัน อ่ะ ได้ สองร้อยห้าสิบหก ส่วนอะไรคะ คิดดอกเบี้ยแบบแท้จริง อ่า หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน เพราะเป็นปี หกหนึ่ง เนาะ ที่ผ่านเดือนกุมภาแล้วปี หกหนึ่ง มี สามร้อยหกสิบห้า วัน อ่า คำนวณเลย เอา สองร้อยห้าสิบหก หาร สามร้อยหกสิบห้า คูณ สองแสน คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ก็ตอบเลย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสามจุดสองเก้า บาท ต่อมาข้อที่สี่ คิดดอกเบี้ยแบบแท้จริง วันแบบกะประมาณ อ่า วันเรามีแล้วถูกไหมสูตรเดิม I เท่ากับ P คูณ R คูณ T ดอกเบี้ยที่จะหาคือ P คือ สองแสน R คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง T คือวันแบบกะประมาณคือเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ที่คำนวณได้คือเท่าไหร่นะ สองร้อยห้าสิบสาม วันถูกไหมคะ ก็เป็น สองร้อยห้าสิบสาม ส่วนกับวันแบบแท้จริง หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน อ่า คำนวณเลย สองร้อยห้าสิบสาม หาร สามร้อยหกสิบห้า เท่ากับเท่านี้ คูณกับ สองแสน คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ตอบเลย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสามจุดห้าหก บาท โอเคนะคะ อ่ะ ต่อมา เมื่อกี้นับวันเป็น ที เป็นวันมาแล้ว อ่ะ เรามาดูข้อที่ สิบสอง ข้อที่สิบสอง เขาบอกว่าพลอยสายฝากเงินประจำสิบเดือน กับธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งให้ดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โอเค ตรงนี้เป็นต่อปีนะ แต่ตรงนี้เป็นต่อเดือน อ่า เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยถูกไหม อันนี้เป็นต่อปีเรียบร้อยแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่า และฝากเงินจำนวน สองหมื่น บาท เมื่อครบ สิบ เดือนแล้วจะได้รับเงินพร้อมดอกเบี้ยเท่าไหร่ อ่า โจทย์ให้อะไรมาบ้างเอ่ย สิบ เดือน คืออะไร สิบ เดือน T แล้ว T ใช้ สิบ ไหม ไม่ T จะต้องทำให้เป็นปีก่อนโดยยังไง หาร สิบสอง เพราะ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน T เท่ากับ สิบ ส่วน สิบสอง หรือ เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสาม อ่ะ ต่อมาให้อะไรอีก อ่า เท่ากับ เจ็ด ส่วนร้อย หรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถูกไหมคะ ต่อมา ให้อะไรอีก ฝากเงิน P เท่ากับ สองหมื่น บาท แล้วข้อนี้หาอะไรล่ะ เงินคืนพร้อมดอกเบี้ยจำได้ไหม เงินที่มาพร้อมดอกเบี้ยคือเงินรวม ข้อนี้หา A สูตรอะไรนะหา A ไม่ได้หาดอกเบี้ยแล้วนะ สูตรหา A คือ A เท่ากับ P คูณหนึ่งบวก อาร์ ที A คือสิ่งที่โจทย์อยากทราบ P คือ สองหมื่น หนึ่งบวก R คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด T คือ ศูนย์จุดแปดสาม อ่า เราก็เอา R คูณกับ T ก่อนถูกไหม R คูณ T นี้จะได้ หนึ่งจุด หนึ่งจุดเท่าไหร่อ่ะ เอ้ยมันได้ แป๊บนึงนะ ขอกดเครื่องก่อน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด คูณ ศูนย์จุดแปดสาม เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปดหนึ่ง เอามาทั้งหมดก็ได้นะ ก็ A ก็เป็น สองหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ห้าแปดหนึ่ง แล้วก็คูณกับ สองหมื่น ถูกไหม อุ๊ย เท่ากับ A เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท อ่า ต่อมาข้อ สิบสาม นะคะ นักลงทุนรายหนึ่งซื้อพันธบัตร สิบ ปีเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาท เมื่อ นักลงทุนได้รับผลตอบแทนคืนทั้งหมดเมื่อครบกำหนด สิบ ปีเป็นจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้านักลงทุนคำนวณผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยคงต้นแล้ว ถามว่าจะได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าถามเป็นเปอร์เซ็นต์แสดงว่าหาอะไรคะข้อนี้ อ่า อ่า จากโจทย์ให้อะไรมาบ้าง สิบ ปีถูกไหม ถ้าครบกำหนด สิบ ปี ดังนั้น T เป็น สิบ หน่วยเป็นปีแล้ว และลงทุนเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท คืออะไรคะ P หนึ่งแสน A ล่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน หรือบางทีนักเรียนแบบแยกไม่ออกระหว่าง A กับ P ยังไง A จะต้องมากกว่า P อยู่แล้วถูกไหม เพราะ A มันรวมกับดอกเบี้ย อ่ะ ข้อนี้หาอะไรคะ หา R สูตรเหมือนเดิม A เท่ากับ P คูณหนึ่งบวก อาร์ ที A คือ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน P คือ หนึ่งแสน หนึ่งบวก R คือไม่ทราบ T คือ สิบ ครูเขียน สิบ อาร์ นะ อ่ะ ต่อมาเรามาดู หนึ่งแสนเนี้ยมันคูณอยู่กับวงเล็บถูกไหม เราอยากรู้ R ที่อยู่ในวงเล็บ ดังนั้นเราจะต้องกำจัดตัวที่อยู่นอกวงเล็บออกไปก่อน ก็คือ หนึ่งแสน หนึ่งแสนคูณกับวงเล็บอยู่ ดังนั้นเราต้องย้าย หนึ่งแสน ไปหารถูกไหมคะ ก็ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน หาร หนึ่งแสน ก็จะได้ หนึ่งจุดหกเจ็ด เท่ากับเหลือในวงเล็บละ หนึ่งบวก สิบ อาร์ อ่าดูนะ หนึ่งบวกกับ สิบ อาร์ บวกได้เป็น สิบเอ็ด อาร์ ไหม ไม่ มันบวกด้วยกันไม่ได้ เพราะตรงนี้มันไม่ได้มีตัว R อยู่ใช่ไหม บวกกันไม่ได้ อ่า ต่อมาเราอยากรู้ R เราต้องกำจัดตัวข้างนอกสุดๆก่อน ก็เป็น หนึ่ง หนึ่ง มันบวกอยู่ย้ายมาเป็นลบถูกไหม ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดหกเจ็ด ลบ หนึ่ง ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด เท่ากับ สิบ อาร์ อ่า เราจะรู้ R แล้ว สิบ คูณกับ R อยู่ ย้ายมาเป็นหารก็จะได้ R เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด ตอบเลยไหม ยัง เขาถามเป็นอะไร เขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วทำยังไงทีนี้ เราก็เอาสิ่งที่เราได้มาคูณกับ หนึ่งร้อย ก็บอกว่าได้ผลตอบแทน ปีละ อุ้ยขออภัย ปีละ ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด คูณ หนึ่งร้อย ถูกไหม คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เป็น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือคำตอบนะคะ ได้ R ตรงนี้มาแล้วยังอย่าเพิ่งตอบนะ เพราะเขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ต้องคูณ หนึ่งร้อย ก่อน โอเคนะคะ อ่ะ ข้อ สิบสี่ อุ้ยคุ้นๆข้อนี้ เขาบอกว่านิวต้องการซื้อรถ หนึ่งล้านบาท โดยต้องชำระเงินดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือแบ่งชำระ หกสิบ งวด งวดละเดือน และคิดดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบคงต้น จงหาว่าผ่อนงวดละเท่าไหร่ อ่ะ เรามาดู เจออีกแล้วเงินดาวน์ เราเอาเงินราคารถทั้งหมดมาคิดเป็น P ไหม ไม่ เราเงินดาวน์มาคิดไหม ไม่ เงินทั้งเอ่อของสิ่งสิ่งหนึ่งทั้งหมดอ่ะมันจะมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมดาวไปแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือเหลือกี่เปอร์เซ็นต์คะหนึ่งร้อยลบสิบห้าได้เท่าไหร่แปดสิบห้า อ่าเราก็บอกว่าส่วนที่เหลือเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบห้าส่วนร้อยคูณกับลดราคาหนึ่งล้านบาทได้เท่าไหร่ ได้ แปดแสนห้าหมื่น อ่าแล้ว แปดแสนห้าหมื่น นี้คืออะไร สิ่งที่เราจะเอาไปคำนวณว่ามีดอกเบี้ยเพิ่มอีกเท่าไหร่ถูกไหมที่เราจะต้องผ่อน ตัว แปดแสนห้าหมื่น นี้ก็คือ P P เท่ากับ แปดแสนห้าหมื่น อ่ะต่อมาหาโจทย์ให้อะไรมาแบบได้อีก ชำระหกสิบงวดงวดละเดือน อ่างวดละเดือนคืออะไรหนึ่งเดือนจ่ายกี่ครั้งหนึ่งครั้ง หกสิบงวดถูกไหม หนึ่งงวดจ่ายหนึ่งครั้งถ้าหกสิบงวดจ่ายกี่ครั้งคะหกสิบครั้งอ่าหกสิบครั้งหกสิบเดือนถูกไหมหกสิบครั้งหรือหกสิบเดือนทำให้เป็นปีโดยการทำยังไงนะ หารสิบสอง ก็ได้เป็นห้าปีถูกไหม T เป็นห้าต่อมาคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีโอเค R ก็จะได้เป็นสี่ส่วนหนึ่งร้อย ก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ มี P มี T มี R เราหา A ก่อนเนาะเราหา A มาก่อน A เท่ากับ P คูณหนึ่งบวก อาร์ ที A ไม่ทราบ P คือ แปดแสนห้าหมื่น หนึ่งบวก R คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ คูณกับ T คือห้า เราก็คิดในวงเล็บก่อนนะหนูจะต้องเอา R คูณ T ก่อนหนึ่งบวก ศูนย์จุดสอง ก็ได้เป็น แปดแสนห้าหมื่น เอา ศูนย์จุดสอง บวกหนึ่งก็เป็น หนึ่งจุดสอง ถูกไหม A ก็จะเป็น แปดแสนห้าหมื่น คูณ หนึ่งจุดสอง เป็น หนึ่งล้าน สองหมื่น บาท ใช่คำตอบที่เขาจะหาหรือยัง ยัง เขาถามว่าอะไร เขาถามว่าจะต้องผ่อนค่างวด ผ่อนค่ารถอะงวดละเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้คือเงินทั้งหมดที่เราคิดรวมว่าเราจะต้องจ่ายพร้อมดอกเบี้ยเป็นเงินทั้งหมดที่เราจะต้องจ่ายคือล้าน สองหมื่น แต่เราผ่อนงวดละเดือนถูกไหม ดังนั้นเราผ่อนกี่งวดคะ หกสิบงวด ก็มาดูว่าในแต่ละงวดเราจะผ่อนกี่บาท อ่า เราก็บอกว่า ต้องผ่อน งวดละ เอาหนึ่งล้านสองหมื่น หารกับเท่าไหร่กี่งวด หกสิบงวด ได้เป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท นี่คือคำตอบ อย่าลืมนะ ถ้าเป็นโจทย์ที่มีเงินดาว คือเราไม่ได้เอาเงินดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้านมาคิด หรือเราไม่ได้เอาเงินราคารถทั้งหมดมาคิด เราจะต้องเอาเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ส่วนที่เหลือมาคิดนะคะ ก็จากข้อนี้จาก หนึ่งร้อย ลบ สิบห้า ตรงนี้ก็ได้เป็น แปดสิบห้า แล้วก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมาคิดว่าส่วนที่เหลือเราจะต้องเป็นเงินต้นอะเท่าไหร่ที่เราจะต้องมาชำระพร้อมดอกเบี้ยเนาะ แล้วก็หามาได้แล้วเงินพร้อมดอกเบี้ยชำระเท่าไหร่ เขาถามอีกว่าผ่อนงวดละเท่าไหร่ แล้วก็มาดูว่าผ่อนกี่งวด แล้วก็เอามาหารกัน โอเคนะคะ